เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับ Miko Series นะครับวันนี้ Miko Series ประจำวันนี้ก็คือ Moonlight เอลีนนะครับก็แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่ถือว่าได้มาใหม่เนาะแล้วคือตอนแรกคือผมว่าจะไม่ทำแต่สุดท้ายก็ทำคือที่ทำเพราะว่าอย่างน้อยแบบ คืออยากหาการ์ดอะไรใหม่ๆมาเล่นด้วยไงเอออย่างนั้นแบบแก้เบื่อด้วยเช่นกันผมส่วนจี้ข้างล่างก็แบบใส่ก็เป็นตามนี้แหละด่านที่เราจะเล่นขออนุญาตนะผมเราจะไปเล่นด่านของ Wonderland นะครับผมคืออย่างน้อยด่านเนี้ยมันยังทำอะไรให้แบบว่าเอลินมันมีประโยชน์บ้างอะ <laughs> เอาจริงๆคืออย่างน้อยให้แบบเอลินมันมีแบบประโยชน์แบบในการแบบ ทำอย่างอื่นบ้างอะนะครับผมคือถ้าเป็นดินแดนหิมะบอกเลยตัวเนี้ยแทบไม่ได้เล่นตัวเนี้ยแทบจะไม่ได้เล่นอย่างสูงเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า Moonlight เอลินจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับก็อย่าลืมไปรับชมกันได้เลยนะครับผมโอเคปะลุยกัน เอาละครับผมเกมแรกนะผมเราเจอกับวีรสตรีไนกี้เลยก็เปิดมาเราเจอของแข็งเลยนะครับผมแน่นอนเราไม่มีการวิกฉะนั้นการที่จะเล่นบอกเลยยากคือผมอะเล่นยากนะครับผมคือด้วยที่ว่าจี้ข้างล่างผมก็มีการใส่แบบจี้เก่าๆมาด้วยก็คือวอกเข็มแบบกระโดดนะครับผมคือผมอยากจะลองว่าเออมันสามารถเล่นได้หรือไม่ คือส่วนตัวผมอยากให้มันเล่นได้นะเพราะว่าอย่างน้อยแบบว่า มันจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยเช่นกันผมรู้สึกจะมีป้ายดัก stop ด้วยนะผมเห็นป้ายดัก stop อยู่เอ่อเมล็ดพันธุ์ต้องสาบหมวกแมงกะพรุนไอ้นี่เปล่า อ๋อนี่ไงติดตั้งด่านตรวจที่เลือกอ๋อเอ้ยก็ดีอยู่นะไม่ใช่ไม่ดีดีอยู่ดีอยู่ คือผมมีสิทธิ์แพ้ได้อ้าวเดี๋ยวทำไมนางไม่โจมตีอ่ะ เฮ้ย ไงอย่างนั้นเฮ้ยผมมีสิทธิ์เล่นได้นะเนี่ยเอาตรงๆผมมีสิทธิ์เล่นได้นะถ้าเกิดเขาไม่คิดจะโจมตีผมนี่คือผมมีสิทธิ์ที่แบบ ชนะถ้าเกิดเขาแบบว่าไอ้ แทนที่เขาจะแบบไปวางไอ้ตัวป้ายสีไปปักตรงดาบอะมันอย่างน้อยแบบจะรอดไงอันเนี้ยเขาโดนตรงดาบครับ แน่นอนเขาต้องจ่ายเงิน น่าจะจุกอยู่อะ <laughs> จุกอยู่จุกอยู่ โอเค เอาดิย้ายก็โดนอะ เออย้ายก็โดนอะคือโดนหมดทุกอย่างอะ ทอยสิบเอ็ดครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเกิดผมย้ายได้ก็ย้ายอะ ถ้าเกิดผมย้ายได้ก็ย้ายนะตรงๆอ่าเมิร์ดนะครับผมอือหือ ติดตั้งดันตัวเริ่มที่จะจ่ายครับ นั่นเนี่ย เอาสิ ไปไหน เลือกพื้นที่ที่จะไป ก็เลือกเมืองเสร็จปุ๊บ อ่ะ ต้องจ่าย จ่ายดิ เอ้ย ไม่จ่ายแฮะ โอเค ตาผมละ ทอยสิบสองครับ เราเล่นเลย อันนี้เดี๋ยวเราเล่นเลยครับผม ผมจะ เอ่อ ผมจะ merge ก่อนเลยแล้วกัน ผมเปิดมาผม merge ก่อนเลย ผมยึดเมืองก่อนครับ เรายึดเมืองก่อนเลย เราได้เปรียบอยู่แล้ว แล้วก็เราจะแมงกะพรุนวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ทอสิบสองด้านหน้าไป เรามีความสามารถพิเศษคือเรื่องของการเผาเงิน ฉะนั้นเราจะเล่นยังไงก็ได้ แม่งคือโคตรส้นตีนนะ เอาจริง โอเค แมงกะพรุนออกครับ โดด อ่ากลับเมือง เออ แมงกะพรุน ผมขอไว้ตรงนี้ แล้วก็ดูดครับ ล้างออกเลย มีบังคับย้ายด้วย ไม่เป็นไร มา วับ แล้วก็วางแมงกะพรุน ผมขอเป็นตรงนี้อีกแล้วกัน โดน โอเค โดนสองต่อ แล้วก็ไม่เผาเงินครับ เอ้ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เผาเงิน ถือว่ายังรอดอยู่ ทอย ขี้ ไป ยังไงต้องโดนอ่ะ คือเจ็บอ่ะ ต้องโดนแล้วน่ะ จริง โดนครับ นางฟ้าหนึ่งเปราะ อ่า ป้องกันมาเบิล เออ แมงกะพรุน มียกเลิกการเรียก เอ่อ ค่าก่อสร้างผมขอตรงนี้ แล้วก็ขอดูหลังครับ ถ้าเกิดเราเรียกได้นี่คือจบเลยนะจริงๆเรารอเรียกครับผม เฮ้ย ไม่เรียกเฮ้ย ยกเลิกการเรียกงั้นก็ไม่เป็นไรกูดูดแม่งมา เออ เจ็บอะ เผาเงินครับ รอเผาเงินอย่างเดียว เผา ไม่เผาแฮะ เออ มีบัตรเชิญด้วย เรียบร้อยดาบไนกี้ออกอีก โล่ออก เอ้า แต่เขาไปปักดาบไอ้ตรงนั้น เสร็จโจรนะจริง สิบสองด้านหน้าครับ ย้ายไม่ได้ด้วย โดนอีก เออ ขโมยมาเบิ้ล เออ เงินหาย เออ เรียบร้อย โอเค โอ้ แม่งขโมยแบบ คือมันเงินหายเลยแบบปรึ้มหาย โอ้ย น่ากลัวอยู่ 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 เอาละผมตาที่สองแน่นอนเราเจอกับเอลีนนะครับผม ศึกเอลีนก็ แน่นอนว่าเป็นศึกที่ถือว่าน่าจะเล่นยากอยู่ อุ้ยมีรุนป้องกันควบคุมและการดึงด้วย เออ ก็ขอดูก่อนนะผมก็จะมีป้องกันบังคับย้ายมาเบิ้ลก่อสร้างต่อเกาะร้างแล้วก็มาเบิ้ลเงินกู้ เฮ้ย ถือว่า เฮ้ย คนนี้จัดหนักอยู่นะ คนนี้ถือว่าจัดหนักอยู่ แต่ไม่มีการมาเบิ้ลฉะนั้นเราเล่นได้ เผาเงินอะคือเผาเงินได้คือจบเลยอะ <laughs> ฉะนั้นเราต้องเผาเงินให้ได้ครับผมเราเผาเงินได้นี่คือเกมเป็นเกมเปิดให้เราเลย ผมขออย่างเดียวคือผมขอได้เล่นอะ ใน turn นั้นอะถ้าเกิดผมได้เล่นนี่คือจบเลย เอาดิจะทอยอะไรใช้คู่ขี้ทอยเจ็ดเขาน่าจะไป merge ครับผมเขาน่าจะเลือก land เลย อ่าจริงด้วย จ่าย ปัดปาร์ตี้ฉันแบบสุ่ม เรียกแมงกะพรุน อืม เดี๋ยวผมยอมโดนไอ้ตรงแมงกะพรุนตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดผมโดนอะถ้าเกิดเคลื่อนย้ายผมออกนะ เฮ้ยเคลื่อนย้ายไม่ออกแฮะ ทอยสิบสองครับ สิบสองไปเลยเนาะ อ่าไม่ย้าย โดนโดนมันซะ โอเคแล้วก็ผมขอเลือกย้ายภายในแถว ขอตรงแถวนี้ครับผมจะเล่นได้ ทอยสองโดดไปหนึ่งเจาะ แล้วก็ มีรูนป้องกันการดึงด้วย อือหือเล่นยากเล่นยากแต่มัน ไม่ได้คณามือผมหรอกสิบสองครับ ไป เขามีรูนป้องกันการดึงเราก็เล่นอีกแบบหนึ่งได้ไม่ใช่ว่าเราเล่นไม่ได้ อ่าผมขอย้ายพื้นที่ภายในแถว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง จุ๊ๆอ่า โอ้โหรูนเดี๋ยวรูนมึงออกดีเกินรูนเนี่ยเออ อ่า จ่ายโหรูนมึงออกสามรอบติดไอ้เหี้ยเท่ จ่ายครับ แล้วก็ผมขอทอยครับผมโอ้โห รูนรูนหรืออะไรวะน่ะอ่าฮะ โอเคผมขอก่อสร้างมา โอ้โหอย่าบอกรูนกูติดมึงโอ้โหรูนภาษาเลยวะเนี่ย โอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้เหี้ยรูนรูนมึงแบบมึงก็ส้นตีนอ่ะโอ้โหรูนเอ้ย ทอยสองด้านหลังครับ โอ้โหรูน คือกูกูโคตรยกย่องกับรูนอีเวนเฮียนี่เลยรูนอะไรวะ รูนแม่งโคตรน่าเกลียดอ่ะยอมรับว่ารูนแม่งน่าเกลียดจัดๆเลย โอเคเอากูโดนอีกเรียบร้อย แต่เราป้องกันห้าครั้ง อ่าเรามี buff อยู่ buff เป็นป้องกันการเคลื่อนย้ายนะผมป้องกันได้สาม turn แต่เรามีเอ่ออะไรอีกอะ ขอดูก่อนนะ เรามีเอขอดูก่อนนะ เรามี buff เรามีเอ buff นี่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ของผมอัพ buff อัปเกรดสูงสุดคือยิงระเบิด แล้วก็พร้อมกับป้องกันบังคับย้ายสามครั้ง โอเค เล่นยากอยู่อ่ะ คือแม่งน่าเกลียดจัด อ่ะป้องกันมาเบิ้ลครับ ป้องกันอย่างคุกอีก อ่าโดด มึงเชิญกูอีก หมวกออกครับ เอาดิ มึงจะเล่นยังไง เอา เอาดิ อ่าขังคุกตากูบ้าง ไอเด็กเวน เออ แล้วก็ผมขอเรื่องตรงนี้ โดดครับ โอ้โห จ่ายครับ ย้ายไหมไม่ย้าย อ่าสิบสองเลย คือ คือเฮี้ยจริงยอมแล้วว่า คือยอมแล้วว่าเฮี้ยมาก <laughs> โอ้เอาโดน มึงโดนมั่ง โอ้โห เจ็บอ่ะ คือผมบอกเลยว่าเจ็บ กูเผามาเบิ้ลได้เมื่อไหร่มึงนรกแตกอ่ะ กูเผามาเบิ้ลมึงได้เมื่อไหร่คือมึงนรกแตกแล้วนั้นอ่ะ เอามาโดน อ่ะมา โอ้โหป้องกันพื้นที่ฝันร้ายแมงกะพรุนครับมึงมันนี่เลยอีเด็กที่ป้องกันหนึ่งครั้ง แล้วก็ขอด้านหน้าสิบสองครับ คือมึงต้องโดนหนักๆไอ้เหี้ยเนี่ย กลัวมึงหนักแน่ โดนครับ เอาดิ กูมึงยังกู้สู้อีกอ่าก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ ขนมสมมึงยังไม่ยอมใช่ไหม อ่า มึงยังไม่ยอมกูก็วางแมงกะพรุนได้เรื่อยๆเอาดิ มึงมึงไม่ต้องมาหงมาฮะอีเหี้ยไม่โคตรคือผมโคตรโคตรโคตรแบบโอ้โหอ่ะโดนช็อตสุดท้าย โอเค โอ้โห มึงรอดเพราะ buff มันเนี่ยจริงรอดเพราะ buff ป้องกันสี่ครั้งอ่ะ โอ้โหสุดจริงคือสุดจริงๆโอ้โห เอาผมตาสุดท้ายเรามาเจอกับ Evo Dailit อ่ะก็แน่นอนตัวมันไส้ ตัวมันไส้ที่ผมรู้สึกว่าผมโคตรโคตร กวนบาทาสุดๆเลยเอ่อผมขอทอยผมขอดูก่อนนะที่น่าจะผมทอยสามผมทอยสามด้านหลังพอแล้วก็จบ turn มีแค่นั้นแหละเพราะว่าดูแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรมาก อ่ะไม่สร้างครับจบจบ turn ครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน Evo Dailit เล่นยังไงเขาน่าจะเล่นแบบสายลา victory อ่ะ สายสแปม สายสแปมนี่คือผมเคยโดนมันรู้สึกน่ากลัวนะสายสแปมนี่น่ากลัวมากๆเลยที่ผมโดนอ่ะ โอเค ไดลิทไม่ออก เอาละครับผม สวนหลังบ้าน มอนเตอร์ทำงาน ผมต้องหา rune ละ คือไอ้ rune ที่ยกเลิก ยกยกเลิกการดูดน่ากลัวมากเลย ทอยต่อครับ ธนูอัคคีทำงานอีก แล้วเดี๋ยวธนูอัคคีนี่ อะไรนะอ๋อ ทอยต่อ จะไม่มี effect double อืม ก็ถือว่าดีอยู่นะ ดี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  อืม มาแล้ว เนี่ย ความบรรลัยของมันมาแล้ว แล้วคือผมไม่มีการ victory อ่ะ เล่นยาก สามหลัง เอ้ย ไม่ออก ทอยสองครับ เอาล่ะ สร้างเลย อ่านั่นแน่ ผมว่าว่างแมงกะพรุนก่อน ดูดเลย เอ้ย แต่เราได้กลับป่ะ เราได้กลับ ถ้าจะไม่ผิดเราได้กลับอยู่ เราไม่ได้กลับ สิบสองครับ เดี๋ยวเราไป merge เลย เราไป merge เลยครับผม เราจะไปยึดบ้านหลังนั้นกัน อ่า ยึดเสร็จปุ๊บ ขอแมงกะพรุนตรงนี้ ดูดครับ อ่า เรามาดูกัน มาเบิ้ลเผาไหม กูต้องเผาอะ เผาหน่อย ไม่เผา มันเผายากอยู่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะ เออ สังเกตแล้ว ก็โดยรวมๆนะ คือการเผามาเบิล ถ้า ถามว่า มันโหดไหม คือโหดนะ แต่เปอร์เซ็นต์ผมให้เลยว่ามันน้อยไปหน่อย เอาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ กำลังพอดีเลย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ พอดีมากเลยครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนแบบว่าให้อารมณ์เหมือนแบบกึ่งๆกลางๆอะ อ่ะ ก็ส่วนตัวนะผมว่าผมถ้าเกิดผมยกให้มูลไลท์เอลีเนี่ย สิบคะแนนนะ ผมให้แค่เจ็ดพอ อ่ะ ให้เจ็ดนะ เพราะว่า ผมอะในใจอะคืออยากได้ skill นี้มากกว่า อ่า skill แม่เหล็กหกหน้าหลัง อ่า อันเนี้ยจะโหดนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ marble อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเฉยๆมากเลยทีเดียวนะผม แต่ก็ได้ทำไงได้เนาะ ตัวละครก็ถือว่ามันเอามาแบบย้อมสีก็ทำใจเนาะ แต่น่ารักนะ ยอมรับว่าน่ารักจริงเลยนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ ฝากกด sub ให้ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย